30 ข้อคิดจากหนังสือ Peace is Every Step เขียนโดย ตินัทหัน คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตนี้มีแต่การเตรียมพร้อมที่จะมีชีวิต แต่ไม่เคยได้มีชีวิตอยู่จริงๆไหมคะ เราทุ่มเทให้กับการวางแผนอนาคต จนลืมไปว่า ขณะนี้คือช่วงเวลาเดียวที่เรามีอยู่จริง คลิปนี้จะพาคุณมาสัมผัสแก่นแท้ของพุทธศาสนานิกายเซน และศิลปะแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไปกับท่านตินัทหันจากหนังสือสุดคลาสสิก Peace is Every Step: The Path of Mindfulness in Everyday Life ค่ะ ท่านจะมาสอนว่า สันติภาพไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในทุกย่างก้าวที่เรากำลังเดินค่ะ เราจะเรียนรู้เทคนิคการฝึกสติ mindfulness ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การหายใจ การล้างจาน ไปจนถึงการขับรถ เพื่อให้เราสามารถสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตที่มีอยู่แล้วในทุกขณะค่ะ เตรียมพบกับ 30 ข้อคิดที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับสันติภาพและความสุขได้เลยนะคะ ส่วนที่ 1 การมีสติคือรากฐานของสันติภาพ ข้อที่ 1 สันติภาพไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในทุกย่างก้าวที่คุณกำลังเดินค่ะ เรามักจะคิดว่าสันติภาพต้องไปแสวงหาในสถานที่พิเศษ หรือเมื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่าง แต่ความจริงคือ สันติภาพมีอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ และในทุกย่างก้าวที่คุณกำลังเดินค่ะ ข้อที่ 2 การหายใจอย่างมีสติ conscious breathing คือสมรเรือสู่ปัจจุบันขณะ ลมหายใจคือเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดที่จะพาคุณกลับมาสู่ขณะนี้ค่ะ จงฝึกหายใจเข้าอย่างรู้ตัวว่า ฉันกำลังหายใจเข้า และหายใจออกอย่างรู้ตัวว่า ฉันกำลังหายใจออก ข้อที่ 3 ฝึกประโยคแห่งสติ mindfulness กาถา เมื่อหายใจเข้า สงบ เมื่อหายใจออก ยิ้ม เมื่ออยู่ในปัจจุบันขณะ ฉันรู้ว่านี่คือขณะที่วิเศษ present moment wonderful moment การท่องประโยคนี้จะช่วยปลุกสติของคุณค่ะ ข้อที่ 4 การยิ้มอย่างมีสติ conscious smiling ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อร้ายร้อยมัดบนใบหน้า และทำให้คุณรู้สึกสงบขึ้นได้ทันที ข้อที่ 5 การมีสติคือการตื่นอยู่เสมอ The miracle of being awake การมีสติคือการที่เราไม่หลับใหล อยู่กับกระแสความคิด ความกังวลในอนาคต หรือความเสียใจในอดีต แต่คือการรับรู้ชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อที่ 6 อย่าปล่อยให้ความเคยชินมาควบคุมชีวิต เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ อย่างขาดสติ เช่นขับรถ กินข้าว หรืออาบน้ำ เรากำลังปล่อยให้ความเคยชิน habit energy นำพาเราไป การมีสติคือการชะลอตัว และเป็นนายเหนือการกระทำของเราเองค่ะ ส่วนที่ 2 การเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นสมาธิ ข้อที่ 7 การเดินจงกรม walking meditation คือการเดินโดยไม่ต้องการไปถึง เป้าหมายของการเดินจงกรมไม่ใช่การเดินไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่คือการเพลิดเพลินกับแต่ละย่างก้าวค่ะ จงรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น และนำสติทั้งหมดมาสู่การเดิน ข้อที่ 8 ล้างจานอย่างมีสติเหมือนเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณคิดถึงแต่การดื่มชาในขณะที่ล้างจาน คุณจะไม่ได้ดื่มชาอย่างมีความสุข เพราะคุณคิดถึงการล้างจาน ถ้าล้างจานอย่างมีสติ การล้างจานก็คือการดื่มชาแล้วค่ะ ข้อที่ 9 ใช้ระฆังแห่งสติ Bells of Mindfulness เสียงระฆัง เสียงโทรศัพท์ เสียงนาฬิกาปลุก หรือเสียงแตรจากรถ คือระฆังแห่งสติค่ะ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเหล่านี้ จงหยุดการพูด การคิด แล้วกลับมาที่ลมหายใจทันที ข้อที่ 10 การทำงานบ้านคือโอกาสในการฝึกสติ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ หรือการพับผ้า จงทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความสงบและสติค่ะ การทำงานเหล่านี้นี่แหละค่ะ คือการทำสมาธิ ข้อที่ 11 การรอคอยอย่างมีสติ เมื่อคุณกำลังรอใครสักคน หรือรอคิว แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิด จงใช้ช่วงเวลานั้นเป็นโอกาสพิเศษ ในการกลับมาอยู่กับลมหายใจของคุณค่ะ ข้อที่ 12 การกินอย่างมีสติ Mindful Eating เพื่อสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ จงกินช้าๆ และลิ้มรสแต่ละคำอย่างตั้งใจ สัมผัสถึงสี กลิ่น รสชาติ และการกำเนิดของอาหารนั้น การกินอย่างมีสติจะทำให้เราซาบซึ้งกับชีวิตค่ะ ส่วนที่ 3 การจัดการกับอารมณ์เชิงลบ ข้อที่ 13 ความทุกข์คือส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ของความสุข เหมือนดอกไม้ที่ต้องเติบโตจากโคลนตม ความสุขก็เหมือนต้องมีความทุกข์เป็นพื้นฐานค่ะ ถ้าไม่มีความหนาว เราก็ไม่ซาบซึ้งกับความอบอุ่น ข้อที่ 14 แปลงความทุกข์ให้เป็นปุ๋ย Transmute the garbage อารมณ์เชิงลบเช่น ความโกรธ ความกลัว หรือความเศร้าเหมือนกับขยะในสวน แทนที่จะโยนทิ้งไป จงนำสติไปเปลี่ยนมันให้เป็นปุ๋ยสำหรับการเติบโตค่ะ ข้อ 15 กอดความโกรธด้วยสติ Embrace your anger เมื่อความโกรธมาถึง จงปฏิบัติต่อมันเหมือนกับลูกน้อยที่กำลังร้องไห้ค่ะ จงโอบกอดความโกรธนั้นด้วยความอ่อนโยนและสติ ไม่ใช่การระงับหรือการแสดงออกอย่างรุนแรง ข้อ 16 ที่มาของความเข้าใจคือการฟังอย่างลึกซึ้ง เมื่อมีคนพูดอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ จงฝึกการฟังอย่างลึกซึ้ง โดยมีจุดประสงค์เดียวคือ การช่วยให้เขาได้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจ โดยไม่ต้องตัดสินหรือเตรียมคำโต้ตอบ ข้อ 17 มองลึกลงไปในเมล็ดพันธุ์ของจิตสำนึก จิตสำนึกของเรามีเมล็ดพันธุ์หลายชนิด เช่นความโกรธ ความสุข ความกลัว และความเมตตา การฝึกสติคือการรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์ที่ดี และไม่รดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีค่ะ ข้อ 18 การเป็นเหยื่อคือการปล่อยให้ตัวเองถูกทำลาย การยอมให้ความโกรธ ความเกลียด หรือความสิ้นหวังครอบงำ คือการที่เราเป็นเหยื่อของอารมณ์เหล่านั้นค่ะ สติคือการที่เราได้อิสรภาพกลับคืนมาเหนืออารมณ์ของเราเอง ส่วนที่ 4 ความสัมพันธ์และสันติภาพโลก ข้อ 20 สันติภาพโลกเริ่มต้นที่สันติภาพภายใน เราไม่สามารถสร้างสันติภาพในโลกภายนอกได้ ถ้าเรายังไม่มีสันติภาพภายในตัวเองก่อนค่ะ การเป็นสุขและสงบของคุณ คือการมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่สังคม ข้อ 21 ความรักที่แท้จริงต้องอาศัยความเข้าใจ ความรักที่ไม่มีความเข้าใจเปรียบเสมือนดอกไม้ที่ไม่มีราก ความเข้าใจคือสาระสำคัญของความรัก เพราะเมื่อเราเข้าใจถึงความทุกข์ของผู้อื่น เราจะเกิดความเมตตาขึ้นมาทันที ข้อ 21 จงรักตัวเองอย่างมีขอบเขต การรักตัวเองและการดูแลตัวเองอย่างมีสติ ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวค่ะ เพราะเมื่อเราแข็งแรงและมีความสุข เราถึงจะมีพลังเหลือพอที่จะดูแลและรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ข้อ 22 การเจรจาที่แท้จริงต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ในการสนทนาที่แท้จริง ทั้งสองฝ่ายต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าเราเข้าร่วมการสนทนาโดยต้องการให้ความคิดของเราถูกต้องเท่านั้น การสนทนานั้นจะไม่มีวันนำมาซึ่งความเข้าใจ ข้อ 23 ความเชื่อมโยงกันหรือ interbeing ของทุกสิ่ง แนวคิดเรื่อง interbeing สอนให้เราเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง เราทุกคนและทุกสิ่งเกี่ยวพันกันค่ะ การทำลายสิ่งแวดล้อมคือการทำลายตัวเราเอง ข้อ 24 การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเพื่อโลก การลดการบริโภคและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายหรือ Minimalism เป็นการแสดงออกถึงความรักต่อโลกอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามล้อแห่งการบริโภคที่ไม่หยุดนิ่ง ส่วนที่ 5 การใช้ชีวิตอย่างมีวัตถุประสงค์ ข้อ 25 เราเก่งในการเตรียมตัวเพื่อชีวิต แต่เราไม่เก่งในการใช้ชีวิตค่ะ เราทุ่มเทหลายปีเพื่อใบปริญญาหรือตำแหน่งงาน แต่เราลืมไปว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ จงจำไว้ว่า ลมหายใจถัดไป อาจเป็นปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้ายของคุณ ข้อ 26 อิสรภาพไม่ได้อยู่ที่การทำสิ่งที่ต้องการ แต่คือการเป็นอิสระจากความต้องการ อิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การที่เราสามารถทำทุกสิ่งที่ใจต้องการ แต่คือการที่เราสามารถปล่อยวางความต้องการที่ไม่จำเป็น และรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ข้อ 27 การมองลึก looking deeply เพื่อเห็นรากเหง้าของปัญหา เมื่อคุณมีสติ คุณจะสามารถมองลึกลงไปในเหตุการณ์หรืออารมณ์ต่างๆ เพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของมัน เมื่อเราเข้าใจถึงที่มาของปัญหา ปัญหานั้นก็จะเริ่มคลี่คลายลงเอง ข้อ 28 ความสุขคือการรู้ว่าเรามีอะไรอยู่แล้ว เมื่อเราปวดฟัน เราจะรู้ว่าการไม่ปวดฟันเป็นเรื่องที่วิเศษ แต่พอหายปวดเราก็ลืมไปแล้ว การฝึกสติทำให้เราเห็นและซาบซึ้งกับความสุขเล็กๆเล็กน้อยที่เรามีอยู่ในทุกวัน ข้อ 29 จงเป็นดวงประทีปแห่งสติ อย่าไปพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อความสุขหรือสันติภาพค่ะ จงฝึกสติจนกระทั่ง คุณเองนั่นแหละ คือแสงสว่างและที่พึ่งของตัวคุณเองและผู้อื่น ข้อ 30 ทุกขณะคือชั่วโมงใหม่ล่าสุด 24 brand new hours จงปฏิบัติราวกับว่าแต่ละวันคือ 24 ชั่วโมงใหม่ล่าสุดที่คุณได้รับมา ใช้ช่วงเวลานี้อย่างมีสติและเปี่ยมด้วยความรัก เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีโอกาสใช้ชีวิตอีกนานแค่ไหน สรุปข้อคิดจากคลิปนี้ คลิปนี้ได้รวบรวม 30 ข้อคิดจากท่านติชนัทฮัน เพื่อเป็นคู่มือในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและสันติสุขค่ะ หัวใจสำคัญคือ เราต้องใช้ลมหายใจเป็นสมอ ในการกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ และเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันทุกอย่างให้เป็นการปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างสันติภาพภายในและภายนอกไปพร้อมๆกัน